พร้อมแล้วเปิดเลย เออได้แต่งหน้าคัพเค้กเองเหรอ อ๋อเลิศ ใส่วิปเรนโบว์ เสร็จละ สวยเหมือนคนทำเลย ทำขายได้เลยนะเนี่ย อืมจะทำยังไงดีนะ จริงด้วย ขอดู TikTok ก่อนแล้วกัน โอ้ไม่จะทำเค้กบอลลูนเหรอ ไม่เอานะ มาเริ่มกันเลย เอาน้ำใส่ลูกโป่งให้พร้อม แล้วก็เจาะให้เป็นรูแบบนี้ วางลงไป <laughs> ที่สำคัญเลยต้องบีบวิปครีมให้ทั่ว เสร็จแล้ว หาเชอรี่แป๊บ อามีนาแกเสร็จแล้วทีนี้เอาละตกแต่งได้ แค่ใส่เชอรี่แล้วก็น่ากินขึ้นเยอะ <laughs> จะชิมแล้วนะ เย้ เลอะหมดเลย ดูสิ ทำขนมแต่งจานจากลูกอมงั้นเหรอ น่าสนุกอ่ะ สวยน่ากินอ่ะลองทำกันดีกว่า เพียง เปิดเลย สกิตเติล กำลังอยากกินพอดีเลย ว่าแต่ต้องเริ่มทำอะไรก่อนอ่ะ ฉันเริ่มก่อนเลยนะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เทใส่ลงไปในถ้วยให้หมดเลย เอามาเรียงไว้บนกระดาษ แบบนี้เลยเรียงตามใจชอบ แล้วก็เตรียมรีดเลย เอาละจะรีดแล้วนะ กดลงไป <laughs> ไหนดูสิ อมยิ้มหอมหวานมากทริคเนี้ยได้ผลนะ เอาล่ะตาฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ <laughs> ตื่นเต้นจงเบยดูไว้เชฟเขาทำกันแบบเนี้ยใส่ผสมกันให้หมด อ้าวหมดแล้วเหรอ โอ้ จริงด้วย มือวิเศษ ขอหน่อยนะจ๊ะเพื่อน ขอบใจ <laughs> เราจะได้อมยิ้มแท่งเบอเร่อไง รีดได้ อยากจะเห็นจะแย่ จะเป็นยังไงนะ ได้เยอะแยะเลยสีสันสดใสฝุดๆ <laughs> ต้องหวานมากแน่เลย โทษนะอามีนาฮะหายไปไหนหมดอ่ะได้ใหญ่หัวขโมยเจอดีแน่แกแมงมุมยักษ์พิฆาตรับรองว่าจะได้ตกตะลึงไปกับแมงมุมของฉันแน่นอนรอแป๊บหนึ่ง <laughs> อืม เฮ้ยเย้ยไม่ อุ๊ย อะไรเหนียวเหนียวติดคิ้วฉันเนอะไม่ฉันยังไม่อยากบวชชี นี่มันคิ้วเธอเหรอ เต้าเค้กสีรุ้ง อ๋อย่าสาวอาตัวแม่มาแล้วจ้า โอ้โหนี่เอาจริงเลยปะเนี่ย เอ่อเค้ก หนวดเธอ ฮะ ไม่ ก็แค่นั้นแหละ สบู่พิฆาตเออทำไปเพื่ออะไรปะเนี่ยเดี๋ยวก็รู้คำตอบ <laughs> ฮะ วาดอะไรไม่ได้เลยก็ไม่รู้ด้วยนะ แผนสอง อยากรู้จังกำลังทำอะไรอยู่ <gasps> นั่นคือวาฟเฟิลสีผสมเหรอ ว้าวของพวกนี้จะแต่งหน้าเค้กได้ยอดเยี่ยมที่สุดกว่าที่เคยมีมาจัดเต็มไปเลยจ้าแคที่แคทอะไรต่อ Sprinkles โอเค เอาล่ะ คิดว่ารู้นะว่านี่คืออะไร พร้อมที่จะเผยโฉมแล้วหรือยังเอาเลยคัพเค้ก โหใช่ ทีนี้ ยกที่สามมาเลยจ้า ว้าวยูนิคอร์นเออใช่ ไม่มีทางที่ใหญ่นั่นจะสู้ได้ไม่หรอกพูดเลย ยอดเยี่ยมมากเลยจ้าแคท โจลี่ ทำงี้ไหมเฮ้ยตายสิ เออนี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ยเอาเลยสิอย่าคนเก่งเอาเข้าไป เคทไหนลองมองดูสิ <laughs> ได้อยู่นะ หยุดคิกคักก่อน เราต้องมาแต่งหน้าเค้กกันนะจ๊ะจำเอาไว้ทุกอย่างที่ว่าจะกลายเป็นจริงเหมือนกับเวทมนต์เลยเธอสุดยอดมาก ว้าว หอ อีกอย่างหนึ่งอะไรอะวาดปุ่มกดยังไงล่ะ กดแล้วหนมก็ออกมา เจเล่เธอต้องเอาอย่างนี้บ้างนะหมายถึงดูสิว่าเค้กฉันน่าจะออกมาอร่อยขนาดไหนช็อกโกแลตช็อกโกแลตและช็อกโกแลตยอดเลยใช่ไหมใช่ แน่นอนเลย อืมโอ้โหทนไม่ไหวน้ำลายจะไหลแล้วจ้า ต้องลิ้มรสก่อนนะจ๊ะ โอ้ดี เคทวาดรูปให้ฉันหน่อยได้มะเอ่อทำไงดีเออรับเฮ้ยน่าสงสัยอะ มาดูกัน Pringles และเออทำไมจะต้องมีไอ้นี่ด้วยอะ ซอสพริกไงโธ่ ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ทั้งหวานและเค็มแต่จริงๆแล้วมันกลับร้อนเป็นไฟรอก่อนนะจ๊ะทุกคน เค้กหมดแล้วจ้าทีนี้ แย่แล้ว มังกรพ่นไฟ จริงๆแล้วฉันมีพลังไฟเคทช่วยด้วย ถังน้ำแข็ง มันอยู่ใกล้มือนะแย่จริงเลย คราวนี้จะต้องตกแต่งอะไรอีกนะ เค้กนี่นามาพร้อมกับไอซิ่งสีสัน colorful เลยทีเดียวเชียวสิบสิบสิบถูกใจไหลเลย วิปครีมเหรอ on top เบิ่มเบิ่มไปเลยค่ะพี่ดูดีมีสไตล์จ้า ถึงเวลาปาด เค้กนุ่มฟูดีจังเลย <laughs> สีรุ้งสวยเตะตา ปังเวอร์หม่อมเลยนะ ออม <laughs> ฟินกระจายเริ่มเลยนะ ดูสไตล์ของฉันให้ดี ใส่วิปครีมทีละขั้นเลย วางแบบขั้นบันได เติมสีไปด้วยสักนิดหนึ่งอะนะรับรองออกมาเลิศค่ะ ใจเย็นอย่ารีบร้อนเจ็ด แปด เอ่อไงออกมาแบบนี้กันล่ะเนี่ย ขนพองสยองขวัญ ถึงเวลาสวมวิญญาณมาสเตอร์เชฟสาวกระทะเหล็กหลุด เลยต่อไม่รอแล้วนะ เริ่ม นี่มันออกมาเรื่อหรูซะไม่มีอ่ะ ไงล่ะ น้ำลายไหลเลยสิเธอ นี่ถ้าอยากได้ก็เอาชุดนี้ไปใส่สิ เออ ช่วยด้วยหยุดที กลายเป็นนักขุดเจาะไปแล้ว ให้ตายสิ พังพินาศ เปิดทาเซอร์ไพรส์ <gasps> ลูกกวาดหลากรสชาติเหรอนี่สิที่ฉันโปรดปรานนะลุยเลยนะ กินให้อร่อยจ้า จะเขมือบให้เกลี้ยงเลย โอ้โหดูชะนี้ซะก่อน สีสัน colorful ขั้นสุดอะ ใน TikTok สูตรทำ candy วอฟเฟิลสุดปัง ดูง่ายๆอ่ะ อาฮ่าส่วนเครื่องทำวาฟเฟิลของเราก็มีอ่ะใส่ candy ลงไป <laughs> น่ากินอ่ะ ไม้ไอติมก็มีพร้อมแล้วนะจ๊ะ <laughs> อุ๊ยไม่อยากเชื่อสายตา <gasps> ปังปุริเย่ ขอฉันหน่อยสิใส่เลยนะ ผสมนมเลย ช็อกโกแลตแบบจัดเต็ม <laughs> ตื่นเต้นน่ะ จากนั้นก็รอ สิบปีผ่านไป เสร็จเอ่ออบนานไปนี้ส ไม่นิดแล้วมั้งแบบเนี้ย เฮ้ยแบ่งฉันสักนิดสิเพื่อน No อย่าแค่งกเอ้ยงั้นก็ได้สงสัยขอดีๆไม่ได้ต้องเจอแบบนี้ อุ้ยตายไว้กรีดอะ ไม่ได้แอมหรอกเนี่ย ดูดให้หมดเกลี้ยงเลย เฮ้ยหยุดดูดเดี๋ยวนี้เลยนะทุกคนคะและนี่คือสิ่งที่ทุกคนตั้งตารอคอยเค้กกีวี ตายแล้วไม่นี่สินะเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ดึงดูด เตรียมตัวเค้กแล้วก็ไข่ช็อกโกแลตฟองดูย้อยใหญ่อะ อุ๊ยฟองเดียวเองเหรอดูนี้สิก่อนเซตใหญ่จัดเต็มไปเลยอะเริ่มก่อนไม่รอเลยนะถึงเวลาตกแต่งน้องเค้กแล้ว รับรองออกมาดูหรูหราแน่นอน <laughs> เสร็จสักทีขอชิมหน่อยนะ <gasps> โดนใจพี่จังเลย น้องไข่หอมหอมเหมือนมีของด้านในเลย ฮะ ไอโฟนล่าสุดเหรอยิ่งกว่าถูกหวยซะอีกนะเนี่ย อ่ะนี่จ้ะถ่ายให้หน่อยสิ โอ้ หยิบขนมออกมาจากแอปแบบนี้ก็ได้เหรอ นี่มันชักจะเวอร์กันไปใหญ่แล้วนะ อิจฉาฉันละสิเพื่อนสาวคอยจับตาดูให้ดีไว้กันแล้วกันนะ ตกแต่งให้เลิศหรูเลย จัดเต็มอ่ะโอ้ หยิบให้ฉันบ้างสิ โอเค อ่ะจัดไปเลย ของเธอจ้าเพื่อนรัก ขอบใจนะ love อันนี้จะของแถมเหรอ หน้าอยู่ในโคนเหรอ <laughs> ดูเข้ากับเธอชะมัดเลย โทนี่ ดอลลี่ มาตกแต่งเค้กกันนะ ดอลลี่ค่อยๆแตะแล้วก็วาดลงบนเค้ก อุปกรณ์วาดจัดเต็มมากจ้ะ ว้าว เป็นหนม perfect สุดๆเท่าที่เคยมีมาเลย ก็มาสิคะ เราต้องใส่ขนมให้เต็มหน้าเค้กซะก่อน ฮะ ช็อกสีเหลืองว่าซ่าน <laughs> ฉันน่ะชอบหน้าแบบนี้จังเลย ยอดอ่ะ โทนี่ เอ่อ นี่นาย เพื่อนคนนี้จริงจังอยากจะทำเงินได้เป็นล้านเลยนะ ว้าว บางทีอาจจะเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอ่อ หวังว่ารสชาติคงจะอร่อยน่าดู วิเศษฮะ sprinkle เหรอ อ๋ออ๋อม ฮะเลอะหมดเลย เออ โทษทีโทนี่ นายต้องชดใช้ด้วยนะ เทค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันนะทุกคน วิดีโอใหม่กำลังจะมาแล้วล่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เอาล่ะ แล้วเจอกันใหม่ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ได้เวลาจากกันแล้ว บ๊ายบาย <laughs>